รออีกนิดนึง เพราะว่ามันใช้เวลานิดนึงอะครับ
ทุกคนเมื่อกี้ก็คือน้องอัปเดตนะคะ
อยากให้ทุกคนได้ของดีนะ
เรื่อง photobook ที่สั่งไปว่ากำลังเดินทางมาส่วน
ครับผมก็รออีกนิดนึงมีแน่นอนครับผม
game room ตอนนี้ก็คือเครื่องทำเลเซอร์แก้ว
นะฮะแล้วก็
มีปัญหาก็เลยช้านิดนึง
น้ำพริกตอนนี้กำลัง
ฝากแชร์ไลน์ได้ไหมคะ
ค่อยๆ
ฝากแชร์ไลน์
คือ ที่ว่ากลับไป
ทุกคนฝากกดใจกดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ซื้อแล้วก็ตอนนี้กำลังจัดการเคลียร์ให้ลงตัวแล้วก็จะเริ่มลองดูแล้ว
ซูมสุดได้เท่านี้อีกแล้วครับ
เพราะว่าเรายังไม่เคยทำสเกลใหญ่ยักษ์เลย ก็คือเคยทำแค่กินกันแบบในบ้านอะไรเงี้ยครับ
มีเด็กอัปเดต น้ำพริกด้วย
อืม ครับ
น้ำพริกที่เป็นน้ำพริกกากหมูของหัสนัทไม่ใช่น้ำพริกแมวพี่แม็กนะคะ
อ๋อจะไปเป็นคนงานกันเหรอครับ มันจะ มันจะแสบตากันนะครับ นะผมนั่งตำนี่แสบตามาก ฮะ ออกคนละครึ่งด้วยเหรอฮะ
หมดแล้วอ่ะ
อาจจะยังนะฮะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังไงครับแม่ อะไรนะ
อะไรนะ
อ๋อใช่ เดี๋ยวไปแพ็คของ
ใช่
แล้วแม่ไป ใช่ ก็สู้ๆนะครับ อ้าวก็สู้ไงเมื่อวานผมก็ไปเดินเลือกของไง
น้ำพริกน้อง กำลังวางแผนอยู่นะคะทุกคน
เดี๋ยววันนี้ให้ฝากแม่แม่แพ็คซะหน่อย ครับ
มีค่าจ้างไหมลูก
อะไรนะฮะ ผมพักก่อนนะฮะ
น้องจ้างแม่หน่อยไหม
อันเบลเลอร์เลย โอ้ยแสงตาไปแสงตาเฉยเลย แสงเข้าตา อ๋อ ไล่เลยเห รอ
Yes so handsome เจ
ไป อ๋อ ไม่ใช่เหรอ โอเค ไล่แล้ว เดินเดินมาหาครับ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ พี่ฝ้ายบอก สวัสดีครับ
คนเราซูมสุดได้แค่นี้จริงๆ
สวัสดี
โอ้ทรายเดี่ยวตอนนี้อาจจะยังนะ อาจจะต้องรอตอนวันเกิดน้องก่อนนะคะ
เรียนแบบ ครับ
ตอนนี้อยู่หน้าเวที
ไม่ไม่
Impact ค่ะทุกคน เอ้ย ฮอสิบสอง
ครับ ครับหูแมวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหูแมวจะค่อยๆไปถึงตรงนู้นนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ากำลังวางแผนอยู่ หนูลูกปลาดาวปลาดาวที่เขาเพิ่งเรียนรู้มาเมื่อวาน มีค่ะ รอติดตามโปรเจกต์
นี่มันท่าใหม่เหรอฮะจุปดาว
บาร์บีดีนะคะ ใช่ เออ ลูก
เราก็เท่จริงๆเราใส่เต็มตัว
อืม ให้แม่ชมให้ก็ได้นะลูก
เมื่อวานใครได้ดูบ้าง
ดู
ไอ้คมพา
คมฮาร์ดอะ
ผมเล่นผมยังขำเองเลยนะ เอาพี่ฝ้ายเลือกครับ ผมไม่อยากตลกหรอกจริงๆแล้วอะ
อ่ะ
แต่กลัวว่าทุกคนจะไม่ได้ยิ้มเลย
โอ้
เออ ไอเราจะหล่ออย่างเดียวมันก็ทำได้ แต่เห็นใจทุกคนนะฮะอยากให้ทุกคนมีความสุขมากกว่า
เปลี่ยนมือลายนิดนึงนะคะ มือหนึ่งกำลังไปกายกายภาพนะคะตอนนี้
โอเค เลซี่เอาด้วยฮะ
อ๋อ เปเป้นี่หว่าถูกกำลังคิดว่าเอ๊ะกูไปจับมือถือผิดคนหรือเปล่า
ไปดีกว่า อ่า ครับผมพญานาคน้อย เป็นยังไงนะ วันๆมีแต่ปลาดาวพญานาคน้อย มีอะไรอีกโอ้
เอ็นดู
Everyone don't
โหปลากระเบนอย่าง
ลูก
forget to vote yep
เงี้ย น่ารักเข้าใจแต่มันทำยังไงอ่ะ ทำยังไงให้น่ารักอมข้าวด้วย
เออ น่ารักทุกวันละลูกโอ้ย
อยากทำอะไรก็ทำลูก
แก้มก็พองให้อมข้าว
น้องไม่บ่นแม่นะลูก
เออ น่ารักเนาะทุกคนเนาะ
ตอนเนี้ยก็คือมันมีความผสมผสานระหว่างแมวผูกโบ
อ่าคลิปเขาถามคลิปเวียดนามมาเมื่อไหร่ฮะ มุมนี้เหรอเอามุมนี้
อ้าย
ซีรีส์ใหม่รอติดตามนะคะยังไงรอติดตามทาง
อยากได้ท่าไหนครับ
Official อีกทีหนึ่งนะ
ร้อนใน
เออ
อ้าวมันชอบขึ้นตรงนี้ไง
ร้อนในหนูไม่เหมือนคนอื่นเลยอะ
ใช่
ร้อนในคนอื่นไม่เหมือนคนอื่นเลยอะลูก
น้อง
ร้อนในจริง
จริง
ไปตรงนู้นแล้วนะ
ร้อนในที่ต้องกินยาน้ำเต้าอ่ะ ใช่ป่าวะ
ไปแล้วนะ
ๆถูกค่ะลูกยังหล่อแม่ให้น่ารักเหมือนเดิมค่ะไม่เกินสามขวบนะคะ
อุ๊ย
ถูกไหม
อ้วงอ้วงกับแม่นงของเขา
ตรงนี้ต้องแมวน้อยไปนั่นนี่ ตรงนี้เดซี่อะไรได้แบบเยอะเลย
อ่ะจะตีกับแม่นมแล้วตอนเนี้ย
อ่ะ เขามาขายแล้วครับเอาอะไรนะฮะตอนนี้
<laughs>
อ่ะ
จะตีกับแม่นมแล้ว
เอาไม่เอานะอ่าไม่เอานะ
อ๋อวีนฉ่ำนะวันวันนี้รับบทวีนฉ่ำนะ
อี เออ
ท่าใหม่ที่เขาเพิ่งได้มาเมื่อวานท่าปลาดาว
ครับ
เออลูก
ทำปลาดาวสักสิบทีน้ำหนักลดลง
สองโลที่ขึ้นมาจะได้หายไป
ครับ อันนี้อะไรฮะ
อืม อืม สู้เขานะคะ วีสอง
ใช่ที่แบบ ทำไม่เป็นนะสิ
ถ้าคมฮาร์ดได้ไหม
<chuckles>
น่ารักอะ
ถูก
ชอบลูกเป็นพี่หัดนะ แต่ดูก็คือเจ้าจิ๋วสามขวบอะ แมวน้อย
โอ้โฮ
โอ้ย
โอ๊ย ตายค่ะ ตาย
นั่น
เอ๊ย
ท่าโบราณมาก <laughs>
ผมมาขอคีซุยตรงนี้ คีซุยเก็บไว้ให้เขาทำนะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเราผมเข้าทีมก่อน
โอเค
อ่ะอันนี้อันนี้ตรงกลาง
อุ๊ย
โหไฟไฟม่วงเลย
อ่า มันคือท่าด้อมด้อมมองมองๆแม่อะ ตอนนี้คือแม่นมทั้งสองตามประกบละ
อ่า
<laughs> จับปูใส่กระด้งแล้วตอนเนี้ย
ใช่
นี่เขามาสายนะวันนี้
เออ
นี่ ท่าเดียวด้วย
<laughs> แล้วแม่นมตามประกบหน้าหลังด้วยนะ
โอเคอ่ะท่าแรกนะครับ
อ่า
ทำ
พี่หัดอ่ะ
ทำคู่กับแม่นมเลยได้ไหมคะ
ไฟไม่มี
อืม
เออ ทุกคนเราเป็นรักระยะไกลกันหน่อยนะ
ไม่นะ อ๋อทางนี้ กลัวไม่ได้ไฟ
ซูมสุดแล้วปะน่าจะสุดแล้ว
ซุ่มสุดแล้วค่ะ
สุดแล้วจริงๆทุกคน เป็นรักระยะไกลไปนะ เดี๋ยวนะบาสบาสทีเอชนี่เขามาถูกใจไลฟ์ตัวเองเหรอ ไม่แล้วเอ็นดูแม่นม แม่นมมากนะ คนหนึ่งแบบบิวท่า อีกคนหนึ่งถือไฟให้ ใช่ น่าฮักหลายหลายน่าฮักขนาด
เจ๊หลังจากนี้ รับงานทำท่าปลาดาวนะเชื่อผม
รับงานทำท่าประดาว น้ำหนักลดเลยลูกสองโลอ่ะ
ครับพี่เสื้อดำอ๋อนี่พี่เสื้อดำนะครับ
ครับพี่เสือดาว <laughs> ทำงาน
นี่
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ทุกคนเห็นไหม ความน่ารักระยะไกล
มาดิครับ
ตอนนี้มีเสียงปี๊บปี๊บตลอดเวลา
เดซี่
อุ๊ยโทษโทษ
เอาติดโบ
โทษค่ะ โทษ
พี่หัด เดซี่ติดโบ
เดซี่เอาเดซี่ติดโบ
เอ อ
เดซี่ติดโบไปแล้วหนึ่ง
อืม เออ
ล่าสุดลูกเรามีความผสมผสานฟิวชั่น
พี่หัดติดโบ
เออ พี่หาติดโบเหรอ
โบมันติด นิดนึง ครับ
อ่า
เออ
จีบความมาก <laughs>
<laughs> อุ๊ย
เออ
ครับผม
บาสน้อง
มียูทูบนะ
น้อง <chuckles> น้องจะหล่อไม่ใช่เหรอลูก
บาสค่ะใช่ค่ะ
แม่แม่แม่น้องอยู่นี่
นี่นี่นี่
ขอเลขเหรอครับ
โอ้ย
อืม
เตรียมเตรียมกดอีกแล้ว
อ่ะ
ให้บ่อยเดี๋ยวเลขเคลื่อนลูก
อ่า
อย่าบอกใครลูกเลขเพื่อน
ฮะ เรียบร้อยครับ
งานที่ฮอสิบสอง Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
อ่ะ ครับ ขออีกห้าตัว
โอ้อุ๊ยขอบคุณสำหรับของขวัญคร
โอ้ยขอบคุณค่
แต่ผมรู้
ับ
ะ
ผมซื้อก่อนแล้ว
Thank you for gift ใช่ค่ะ มาตรฐานหัสนัทมาก อยากให้ลูกเป็นพี่หัดแต่ treat ลูก
ตอนนอกไง
เป็นนอนบาส
ครับ
ถูก
ที่แค่สองขวบครึ่ง ยังไม่ถึงสามด้วย
ได้โปรดเธอสวรรค์
<laughs>
คืออะไรฮะ ครับ
อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น
ยังไงนะฮะ
อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น
ได้โปรดเธอสวรรค์ มันคืออะไร ครับโอเค
For Interfan thank you for gift
อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น อะไรนะ
ที่เธอฝันยามหนุ่ม
อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น ที่เคยฝันยามหนุ่ม ให้ผมทำอะไร ไปแล้วนะฮะทุกคน
บาย
ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่มาหากันนะครับมีความสุขมากวันนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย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 ครับ
พญานาคน้อย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บายนะ
ครับ บ๊ายบายครับ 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 เจอกันใหม่ครับเซฟคอครับ
น้องกลับกี่โมง
บ๊ายบายครับ
บายครับ บายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ตอนแพ็คของไม่ได้ไลฟ์ค่ะทุกคน
เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะครับ
บาย
คิดถึงทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บายบายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
บายบาย
มาไปดูหนังลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บายบาย บายบายค่ะ
บายคร
ส่งลูกัสุดซอยเลยนะคะตอนนี้
บ
บายบา
บายบายทุกคนบายบายกล้องเร็ว
ย บาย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 
บายบาย
บายบายทุกคนนะคะ
ดูทาง